สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับ แก้ปัญหานะครับที่ว่าคอมพิวเตอร์นะครับ PC ของเราขึ้น No Signal นะครับผมเนี่ยครับจะขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเกิดจากอะไรแล้ว No Signal คืออะไรทำไมมันถึงขึ้นมาอยู่หน้าจอเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปแก้ปัญหานะครับ เราต้องทำความรู้จักนะครับ หรือเข้าใจก่อนนะครับว่า No Signal นั้นเกิดจากอะไร และมันคืออะไรกันแน่นะครับผม การที่เมื่อเราเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วขึ้นข้อความนี้มันคือไม่มีสัญญาณใด ๆ ส่งมายังจอคอมพิวเตอร์นะครับ นั่นหมายความว่าตัวเคสหรือ CPU มีปัญหา เพราะไม่มีการส่งข้อมูลใด ๆ เข้ามายังจอคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะขึ้น No Signal หรือเป็นภาษาไทยคือไม่มีสัญญาณนั่นเองนะครับ อาจจะระบุได้ว่ามันเกิดจากจุดใด จุดหนึ่งนะครับ บอกได้เพียงแต่ว่ามันไม่มีข้อมูลส่งมายังจอคอมพิวเตอร์นะครับ ปัญหาอาจจะเกิดจากตัวเคสเปิดไม่ติด หรือติดแล้วแต่ไม่สามารถเริ่มต้นคอมพิวเตอร์ได้ อาจจะ ปัญหานี้อาจจะเกิดตั้งแต่เกี่ยวกับ ผมว่าน่าจะเป็นแรมการ์ดจอเมนบอร์ด CPU เนี่ยครับ นี่คือปัจจัย 4 หลักที่ต้องมาเช็คก่อนกันนะครับ แล้วอีกปัจจัยหนึ่งคืออาจจะ สำคัญที่สุดเลยก็คือสาย นะครับ สายที่ เสียบกับคอมพิวเตอร์แล้วก็จอของเราเนี่ยครับ ต้องไปเช็คดีๆนะครับ ว่าสายเราเสียบแน่นหรือเปล่า ถ้าเรามั่นใจว่าเสียบแน่นเช็คทุกอย่างแล้วสายโอเค มันยังขึ้น No Signal อยู่ นั้นเราต้องมาดูที่แรมแล้วครับ ลองเอาแรมออกมาขัดถูๆก่อนนะครับ แล้วก็การ์ดจอก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ CPU นะครับ บางที CPU ร้อนเกินไปก็เป็นนะครับ ปัญหาแก้ CPU ก็คือเอาซิลิโคนนะครับ มาใส่นะ อันนี้ต้องมีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ระดับหนึ่งเลยนะ แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วเช็คสายแล้วยังไม่ได้ก็ผมแนะนำไปร้านนะครับ แต่ถ้าเขาบอกว่าบอร์ดพังนะครับ ถ้าช่างบอกว่าบอร์ดพังแล้วต้องการจะซ่อมบอร์ด ผมแนะนำไม่ต้องซ่อมนะครับบอร์ด เพราะว่าการที่เราจะซ่อมบอร์ดนะครับ เขาจะเปลี่ยนชิปเซตนะครับ หรืออะไรที่เกี่ยวกับในบอร์ดนะครับทำให้ นะครับ การที่เราซ่อมบอร์ดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ อันนี้ผมบอกเป็นความรู้เลยนะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ไม่ทราบ ถ้าไปซ่อมบอร์ดแล้วครับ อายุการใช้งานบอร์ดที่ซ่อมจะไม่นานนะครับ กลับกันนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนบอร์ดใหม่เลยมือหนึ่งนะครับ เราก็สามารถใช้ยืนยาวได้ แต่ราคาก็จะสูงกว่า แต่มันสูงกว่าไม่เยอะ นะครับหนึ่งบอร์ดต้องอยู่ที่รุ่นนะครับ แล้วก็ CPU นะครับ ว่าเข้ากับบอร์ดไหน อันนี้คุณผู้ชมลองไปไต่ตองดูนะครับ ถ้าจะซ่อมบอร์ดกับซื้อบอร์ดใหม่อันไหน ดีกว่า แต่ถ้าให้ทางสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แนะนำ ซื้อบอร์ดใหม่ดีกว่านะครับผม อันนี้อยู่ที่คุณผู้ชมนะครับ ลองตัดสินใจกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกการแก้ไขปัญหา No Signal 3 วิธีนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีแรกก่อนนะครับ วิธีที่1นะครับ สายการเชื่อมต่อนะครับ ตรวจสอบการเชื่อมต่อระหว่างการ์ดจอไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ ว่ามีการเชื่อมต่อดีหรือไม่นะครับ อาจทดสอบถอดแล้วเสียบใหม่นะครับ ลองดูนะครับ ถอดสายออกมาแล้วเสียบใหม่ หรือกรณีที่ต่อเป็นครั้งแรก ต้องให้แน่ใจว่าเสียบถูกช่องนะครับ อันนี้ต้องเช็คช่องด้วยนะครับ บางทีนะครับหลาย ๆ ท่านนะครับที่เป็นปัญหาอาจจะเส้นผมบังภูเขาอะครับ อาจจะเสียบผิดช่องนะครับ สลับช่องมาเสียบเอาติดเฉยก็มีนะครับ ลองเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเสียบการ์ดจอ onboard ก็ไม่สามารถเปิดได้ ปัญหาข้อนี้อาจจะสังเกตได้จากเสียงเตือน BIOS หรือ beep code นะครับ มันจะมีเสียงตอนเราเปิดเครื่อง PC นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ เขาจะมีเสียงให้ ถ้าบอร์ดมีลำโพงนะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์ไม่มีปัญหาแล้วเปิดติดมันจะดังแค่1ครั้ง แสดงว่าคอมเปิดติด แต่อาจจะมีปัญหาที่สายเชื่อมต่อ ถ้าสังเกตนะครับ ตอนเราเปิดคอม นะครับ มันจะดังติดนะครับ1ครั้งนะครับ แล้วคอมก็เปิดปกตินะครับ อันนี้ถ้าเช็คแล้วทุกอย่างโอเค สายปกติทุกอย่างโอเค งั้นนะครับ อาจจะเกี่ยวกับ ปัญหาที่สายเชื่อมต่อนะครับ ไม่เกี่ยวกับคอมแล้ว นะครับ ลองไปซื้อสายมานะครับ อันนี้ต้องเช็คตรงนี้ดีๆนะครับ ว่าคอมของเรามีเสียง beep code ขึ้นมาไหมนะครับ การที่ คอมปกติก็คือมีเสียง1ครั้ง แสดงว่าคอมเปิดติดแน่นอน แต่มันไม่ขึ้นภาพเนี่ย อาจจะเกี่ยวกับ 1 จอเรา 2 สายจอนั่นเองนะครับ ลองเช็คดีๆนะ หลังจากที่เราเช็คข้อ 1 ไปแล้ว แล้วมันไม่ตรงนะครับ มันไม่มีเสียงตืด1ตืดนั้นเราต้องมาดูข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 นี้ก็คือคอมพิวเตอร์เปิดติดหรือไม่ตรวจสอบว่าหลัง power นะครับ แล้วพัดลม CPU ทำงานหรือเปล่านะครับผมอันนี้ถ้าทำงานเกิดจากการจ่ายไฟหรือตัวแปลงไฟอย่าง power supply อาจมีปัญหา power supply ก็คือตัวแปลงไฟนั่นเองครับ เป็นตัวหมุนนะมีพัดลมนะครับสำหรับน้องๆคนไหนหรือคุณผู้ชมคนไหนไม่ทราบว่า power supply คืออะไร มันก็คือ ตอนเราเปิดเครื่องมันจะมีพัดลมหมุนเห็นไหมครับ อยู่ด้านบนหรือบางเครื่องอาจจะอยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูเนี่ยครับ power supply เนี่ยอันนี้อาจจะจ่ายไฟไม่เต็มที่หรือ power supply อาจจะพังนะครับ ต้องเช็คตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูข้อสุดท้ายครับ ข้อ 3 นะครับ หากพัดลม CPU ทำงานนะครับ ปัญหาอาจเกิดจากส่วนเชื่อมต่ออื่นๆ ลองสังเกตเสียงการแจ้งเตือนของ BIOS หรือ Beep Code นะครับ อย่างที่ผมบอกข้อแรก ว่ามีเสียงอะไรหรือไม่ หากดังยาวไม่หยุดแสดงว่าอาจเป็นปัญหามาจากแรมนะครับ หรือหากดัง 3 ครั้งแสดงว่าอาจเกิดจากการ์ดจอ แต่หากดังแค่ 1 ครั้งแสดงว่าเปิด แสดงว่าเป็นแบบข้อแรกนะครับ นี่ครับ ถ้า 1 ครั้งก็จะเป็นแบบข้อแรกนะครับ แบบข้อแรกก็คือถ้าดัง 1 ครั้งคือเปิดปกติ แต่ไม่มีสัญญาณขึ้นมาแสดงเราต้องเช็คสาย หรือไม่ก็ต้องเช็คจอครับว่าจอเราเปิดติดปกติไหมนะครับ อันนี้ก็คือ 3 ข้อนะครับ ที่ผมบอก หากปัญหาเกิดจากข้อ 3 ต้องมาคุยไล่ถอดทีละอย่างออกมาขัดถูกันเลยทีเดียวนะครับ ก็นะครับ คุณผู้ชมคนไหนไม่มีความรู้ส่วนตรงนี้นะครับ การถอดแรม การถอดอะไรที่ออกมาถูผมยังไม่แนะนำให้ออกถอดเองบางที ถ้าเราถอดแรมผิดวิธีเราดึงออกมานะครับ ขาแรมอาจจะหักอันนี้งานยาวเลยนะครับ หรือใน YouTube Facebook นะครับ เขาก็มีวิธีสอนการถอดแรมอยู่นะ เดี๋ยวผมก็จะทำวิดีโอสอนเหมือนกันนะครับ วิธีการถอดแรม การขัดถูนะครับ ให้ถูกวิธีนะ เอาไว้เป็นเบื้องต้นในการแก้ไขปัญหาคอมพิวเตอร์นะครับผม บางทีเราไปหาคิดอะไรไม่ออกเราไปหาช่างเดี๋ยวเราก็เสียตังค์นะครับ เราคิดซะว่าเราลองมาดูศึกษาเองแล้วลองทำเองเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเราทำได้ก็คือโชคดีไป แต่ถ้าเราทำไม่ได้ค่อยว่ากันนะครับ หลังจากผมบอกมา 3 ข้อนี้แล้ว ถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามีข้อไหนที่ตรงกับคุณผู้ชมก็ลองนำไปวิเคราะห์แล้วก็ลองไปแก้ปัญหากันดูนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปปัญหานี้ก่อนนะครับ ปัญหาสรุปนะครับ จอขึ้น No Signal นะครับ ข้อความเตือนนะครับ ไม่สามารถบอกได้ว่าชัดเจนว่าปัญหามันเกิดจากอะไร เราต้องไล่นะครับ ไล่ดูนะครับ ข้อ 1 กับข้อ 3 ที่ผมบอกนะครับว่า ข้อไหนตรงกับเรานะครับ ถ้าเป็นข้อ 1 นี่ก็คือต้องเช็คสายกับจอ ถ้าเป็นข้อ 2 นี่ครับ ต้องเช็ค power supply นะครับ เช็คดูดีนะครับว่า power supply จ่ายไฟโอเคไหม ส่วนข้อ 3 นี้ต้องลองมาเช็คแรม CPU การ์ดจอนะครับ เอาออกมาถูนะครับผม ออกมาเช็ดนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปอีกที แต่ต้องเน้นพื้นฐานการรู้คอมพิวเตอร์สักนิดหนึ่งนะครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นนะครับวิธีแก้ปัญหานะครับ ที่ว่าขึ้น No Signal แล้วก็ คำว่า No Signal คืออะไรนะครับ อันนี้ก็น่าจะชัดเจนนะคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ถ้าคุณผู้ชมคนไหนเกิดปัญหานี้อยู่ลองเอาขั้นตอนที่ผมบอกนะครับ ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ น่าจะเกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จะได้ ไม่อาจจะได้มีความรู้เกี่ยวกับทางด้านคอมพิวเตอร์แล้วก็ทางด้านไอทีมือถือต่างๆนะครับ หรือที่สำคัญนะครับ คุณผู้ชมคนไหนติดปัญหานะครับ อยากให้ผมสอนอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปโอได้เลยนะครับผม โอเคครับ ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ